เส้นทางแห่งการตระหนักรู้ภายในสื่อสารทางจิตผ่านเคนเนธ ชมิด อิสรภาพที่แท้จริงคือการใช้ชีวิตอย่างไร้ขีดจำกัด สำหรับอัตตาจิตสำนึกของเรานี้เป็นไปไม่ได้ เพราะอัตตาประกอบด้วยการจำกัดความเชื่อเกี่ยวกับตัวเราเอง เราได้ปกปิดแก่นแท้ของเราเหนือกาลเวลาและอวกาศ อย่างไรก็ตามเราสามารถตระหนักถึงความจริงว่าเราเป็นใครได้
เราต้องทำให้อัตตาหลับไปในขณะที่เรายังคงตระหนักรู้อย่างมีสติ เราต้องเรียนรู้วิธีการทำเช่นนี้ พวกเราทุกคนสามารถทำได้ด้วยการฝึกฝน เมื่อเราตระหนักถึงการมีอยู่อันบริสุทธิ์ของการรับรู้เหนือกาลอวกาศเราก็ไม่สามารถเป็นทาสตัวเองได้อีกต่อไปเราสามารถรับรู้สภาวะของเราได้ด้วยรูปแบบพลังงานทั้งหมดที่แสดงออกมาทุกขณะสิ่งเหล่านี้ล้วนแสดงออกมาในจิตสำนึกของเราเองและนำมาสู่การรับรู้ของเรา มีสำนวนดังกล่าวมากมายที่เราให้ความสนใจตลอดเวลา เนื่องจากเราเป็นแฟรกทัลในจิตสำนึกอันไม่มีที่สิ้นสุดและเราอาศัยอยู่ในโลกแฟรกทัลเราจึงมีทางเลือกที่ไม่มีที่สิ้นสุดเกี่ยวกับทุกสิ่งในประสบการณ์และความตระหนักรู้ของเราสิ่งเหล่านี้มีไว้เพื่อให้เราตระหนักรู้ เรามีทางเลือกเกี่ยวกับทุกสิ่งเพื่อให้ประสบการณ์เหล่านั้นเป็นประสบการณ์จริงสำหรับเรา เราสามารถจินตนาการและรู้สึกว่าตัวเองกำลังอยู่ในสถานการณ์ต่างๆตามตัวเลือกของเราจนกว่าเราจะรับรู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นความจริงของเรา
ทุกประสบการณ์ที่เรามีเป็นผลมาจากคุณภาพของการสั่นสะเทือนส่วนบุคคลของเรา พลังงานที่เราแสดงออกโดยคุณสมบัติของความคิดและอารมณ์ของเราแผ่ออกมาจากเราไปสู่สนามควอนตัม ซึ่งมันกลับมาหาเราเป็นบทเรียนสำหรับการขยายหรือเติมเต็มความปรารถนาของเรา ไม่มีการลงโทษมีเพียงแนวทางให้ปฏิบัติตามเส้นทางการเปลี่ยนแปลงตลอดชีวิต เมื่อเราตระหนักรู้ถึงสัญชาตญาณและการนำทางจากภายในของเราแล้ว เราก็จะเต็มไปด้วยความกตัญญูและความสุข เราเปิดกว้างด้วยความรักและความเห็นอกเห็นใจสำหรับทุกคน
เรามีพลังสร้างสรรค์มากเท่ากับที่เรายอมให้ตนเองเผชิญกับความกลัวและความเชื่อของเราเกี่ยวกับการสอดคล้องกับรูปแบบที่มีพลังที่ไม่รู้จัก การตระหนักถึงพลังสร้างสรรค์อันไร้ขอบเขตของเรานั้นจำเป็นต้องปลดปล่อยความกลัวและความสงสัยทั้งหมดออกไป และเติมเต็มพลังแห่งชีวิตให้กับทุกคนและทุกสิ่งที่อยู่ในความตระหนักรู้ของเราอยู่เสมอ เราได้รับการออกแบบให้เป็นสื่อที่ชัดเจนของจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของผู้สร้างของเราและเจ้านายที่ตระหนักรู้อย่างถ่องแท้ตลอดชีวิตของเรา
สำหรับพวกเราที่สะท้อนพลังเหล่านี้ นี่คือการเชื่อมโยงที่สำคัญสำหรับเรา และมันจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อเราได้รับประสบการณ์ สำหรับพวกเราที่ไม่รู้จักสิ่งนี้เท่าที่จะเป็นไปได้ก็ไม่ใช่ และคุณควรเดินหน้าต่อไป ความจริงทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับการตระหนักรู้ภายใน